เคล็ดลับการจัดทำงบและนำเสนอกระแสเงินสดอย่างง่ายนะครับ ดร.วิทยา อรุณศิริเพ็ชรนะครับวันนี้ผมจะมีหัวข้อการบรรยายทั้งหมด7หัวข้อด้วยกันนะครับ เริ่มต้นหัวข้อบรรยายหัวข้อที่1เนี่ย ทำความรู้จักกับมาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับที่7งบกระแสเงินสดนะครับหัวข้อที่2คือความสำคัญของการจัดทำงบกระแสเงินสด หัวข้อที่3การวิเคราะห์กระแสเงินสดเข้าออก และการแยกประเภทกิจกรรมหัวข้อที่4การจัดทำงบกระแสเงินสดแบบวิธีทางตรง หัวข้อที่5การจัดทำงบกระแสเงินสดวิธีแบบทางอ้อม หัวข้อที่6การเปิดเผยรายการและประเมินสภาพคล่องของจากงบกระแสเงินสด และหัวข้อสุดท้ายการอ่าน และวิเคราะห์ตัวเลขในงบกระแสเงินสด มาหัวข้อที่1กันเลยนะครับหัวข้อที่1เนี่ย ขอพูด ในเรื่องของทำความรู้จักกับมาตรฐานรายงานทางการเงินฉบับที่7เรื่องงบกระแสเงินสดนะครับ ก็มาจากประกาศสภาฉบับที่ 31/2561 เรื่องมาตรฐานการบัญชีฉบับที่7วงเล็บปรับปรุง 2561 เรื่องงบกระแสเงินสด ซึ่งอาศัยอำนาจมาตรา 7 วงเล็บ 3 และมาตรา 34 แห่งพระราชบัญญัติวิชาชีพบัญชีพ.ศ. 2547 นะครับ ในมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 7 ปรับปรุง 2561 เนี่ยจะใช้สำหรับงบการเงิน นะในปี 2562 นะครับ ในพระราชบัญญัตินะครับ ดังกล่าวเนี่ย ได้กำหนดนะฮะในพรบพระราชบัญญัตินะ พระราชบัญญัติวิชาชีพบัญชีปี 2547 ได้กำหนดในหัวข้อที่ 3 กำหนดมาตรฐานการบัญชีมาตรฐานการสอบบัญชีและมาตรฐานอื่น ที่เกี่ยวกับวิชาชีพบัญชีนะครับคือให้สภาวิชาชีพบัญชีที่มีฐานะเป็นนิติบุคคลโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาวิชาชีพบัญชีนะครับในการพัฒนาวิชาชีพบัญชีในมาตรา 7 สภาวิชาชีพบัญชีเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับ เมื่อกี้ผมได้กล่าวในหัวข้อที่ 3 คือสภาสามารถกำหนดมาตรฐานการบัญชีมาตรฐานการสอบบัญชีและมาตรฐานอื่นที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพบัญชีนะครับ ในมาตรา 34 นะครับ ให้คณะกรรมการกำหนดมาตรฐานการบัญชีมีอำนาจ ที่กำหนดและปรับปรุงมาตรฐานการบัญชี เพื่อให้ใช้เป็นมาตรฐานในการจัดทำบัญชีตามกฎหมายว่าด้วยการบัญชีและกฎหมายอื่น และมาตรฐานการบัญชีต้องจัดทำขึ้นเป็นภาษาไทย มาตรฐานการบัญชีที่คณะกรรมการกำหนดมาตรฐานการบัญชีกำหนดและปรับปรุงเมื่อได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการกำกับดูแล และการประกอบวิชาชีพบัญชี และประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วให้ใช้บังคับได้ เมื่อได้รับการแจ้งจากผู้ทำบัญชีผู้มีหน้าที่จัดทำบัญชี ผู้ใช้ข้อมูลทางการเงิน กรมการประกันภัยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากรมสรรพากร ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือหน่วยงานอื่นใด ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติตามมาตรฐานการบัญชีที่กำหนดไว้ซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสียหาย หรือการปฏิบัติตามมาตรฐานดังกล่าว ทำให้เกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจของประเทศ หรือเป็นอุปสรรคต่อการประกอบกิจการของคณะกรรมการกำหนดมาตรฐานการบัญชีต้องดำเนินการตรวจสอบและรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่เกี่ยวข้องและกำหนด ปรับปรุงหรือพัฒนามาตรฐานการบัญชีโดยพลันนะครับ อันนี้ก็กลับมาในเรื่องเนื้อหาว่าในมาตรฐานการบัญชีที่เราพูดถึงเนี่ย ในฉบับที่ 7 เรื่องงบกระแสเงินสดมันมีกฎหมายรองรับโดยพระราชบัญญัติวิชาชีพบัญชีปี 2547 ในพระราชวิชาชีพบัญชีปี 2547 ได้กำหนดอยู่ในหัวข้อที่ 3 ในวัตถุประสงค์ของสภาวิชาชีพบัญชีนะครับ ในตัวสภาวิชาชีพบัญชีเนี่ยครับก็สามารถกำหนดมาตรฐานการบัญชี มาตรฐานการสอบบัญชี และมาตรฐานอื่นที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพบัญชีนะครับก็คือตัวสภาเนี่ยเป็นคนออกมาตรฐานนะครับมาตรฐานการบัญชีนะครับ ซึ่งในปัจจุบันสภาก็ใช้คำว่ามาตรฐานการรายงานทางการเงินนะครับ ในขั้นตอนในการจัดทำมาตรฐานนะในขั้นตอนการพิจารณาในการรับฟังความคิดเห็นชอบในคณะกรรมการหรืออนุกรรมการนะขั้นตอนของสภากว่าที่เราจะออกมาตรฐานการบัญชีมาใช้กันนะฮะซึ่งปัจจุบันสภาใช้คำว่ามาตรฐานการรายงานทางการเงินนะฮะซึ่งในตัวสภาก็จะมีคำว่ามาตรฐานการบัญชี และมาตรฐานการรายงานทางการเงินนะ ซึ่งทั้งมาตรฐานการบัญชีและมาตรฐานการรายงานทางการเงิน ก็ออกจากตัวสภาวิชาชีพบัญชีเพื่อให้ผู้นักบัญชีเนี่ย นำมาปฏิบัติในการจัดทำงบการเงิน ผมกลับมาที่ขั้นตอนนะวิธีการออกมาตรฐานนะฮะ การบัญชีนะซึ่งเราถือว่าเป็นกฎหมายนะครับ ขั้นตอนที่1เนี่ย ถูกกำหนดโดยคณะกรรมการกำหนดมาตรฐานการบัญชีนะครับ จากคณะกรรมการกำหนดมาตรฐานการบัญชีก่อนจะออกเป็นมาตรฐานการบัญชีได้ก็ผ่านขั้นตอนที่2ก็คือ คณะอนุกรรมการกลั่นกรองมาตรฐานการบัญชี เมื่อเข้าขั้นตอนที่2แล้วก็เข้าสู่คณะกรรมการ สภาวิชาชีพบัญชีนะฮะแล้วกรรมการสภาวิชาชีพบัญชี ก็ประกอบด้วยทั้งหมด17ท่านด้วยกันนะครับ17ท่านซึ่งอยู่ในคณะกรรมการสภาวิชาชีพบัญชีนะครับ ผ่านจากขั้นตอนที่3เสร็จปั๊บสภาวิชาชีพบัญชีก็ต้องส่งเข้า สู่คณะกรรมการกำกับดูแลการประกอบวิชาชีพบัญชีเราเลยเรียกว่ากกบนะฮะ ซึ่งกกบดังกล่าวเนี่ยก็มีปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานนะฮะ เข้าขั้นตอนที่4แล้วก็มาเข้าขั้นตอนที่5อยู่ระหว่างการรอประกาศในราชกิจจานุเบกษา แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับอันนี้คือขั้นตอนทั้งหมดในการจัดทำมาตรฐานการบัญชี ของประเทศไทยนะครับของเราที่ใช้ในปัจจุบันคืออำนาจอยู่ที่สภาวิชาชีพบัญชีนะฮะ ซึ่งสภาวิชาชีพบัญชีก็ออกทั้งมาตรฐานการบัญชีและมาตรฐานการรายงานทางการเงินนะครับ อันนี้ มาทำความรู้จักกับมาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับที่7นะครับซึ่งจะใช้คำว่ามาตรฐานรายงานทางการเงินฉบับที่7เนี่ยผมขอใช้ว่ามาตรฐานการบัญชีแล้วกันในเรื่องของงบกระแสเงินสดนะครับ เพราะในประเด็นนี้ก็คือเรื่องของงบกระแสเงินสดเราถือว่าเป็นมาตรฐานการบัญชีนะครับ เพราะปัจจุบันนี้สภาออกทั้งมาตรฐานการบัญชีและมาตรฐานการรายงานทางการเงิน ก็มีคนสงสัยว่าทำไมมีทั้งมาตรฐานการบัญชี และมีทั้งมาตรฐานการรายงานทางการเงินนะครับ ถ้าจะอ้างอิงก็มาจากแนวคิดของมาตรฐานระหว่างประเทศนะครับ เพราะในเรื่องของมาตรฐานระหว่างประเทศนะฮะ คนที่ออกมาตรฐานก่อนหน้านั้นเราเรียกว่ามาตรฐานการบัญชีเนี่ย มาจาก IASB นะครับ IASB เนี่ยจะออกนะขอโทษนะฮะ IASB เนี่ยก็จะออกมาตรฐาน การรายงานทางการเงินนะครับส่วน IASC เนี่ย International Accounting Standard Committee เนี่ยออกมาตรฐานการบัญชีนี่คือมาตรฐานระหว่างประเทศนะครับในต่างประเทศนะครับ คือ IASC International Accounting Standard Committee เนี่ยได้ออกมาตรฐานการบัญชีเนี่ย มาตั้งแต่ปี 2516 นะจนถึงประมาณปี 2543 นะครับแกก็ออกมาตรฐานการบัญชีมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง เรื่องของงบกระแสเงินสดเราถือว่าเป็นมาตรฐานการบัญชีฉบับที่7นะครับฉบับที่7เนี่ยก็ออกมานานแล้วต่างประเทศนะครับ เสร็จปั๊บหลังจากปีพ.ศ. 2544 เป็นต้นไปเนี่ย ก็เปลี่ยนชุดคนออกมาตรฐานที่ต่างประเทศเราเรียก IASB นะครับ International Accounting Standard Board IASB ที่ออกมาตรฐานดังกล่าวเนี่ย แกก็บอกว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยแกจะเปลี่ยนคำว่ามาตรฐานการบัญชีเนี่ย เป็นมาตรฐานการรายงานทางการเงิน การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวของมาตรฐานดังกล่าวเนี่ยคือวิธีการเปลี่ยนแปลงของแกแกก็บอกว่าอะไรที่เปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับก็จะใช้คำว่ามาตรฐานการ รายงานทางการเงินนะครับ วิธีการที่แกเปลี่ยนแนวคิดใหม่ดังกล่าวเนี่ย ทำให้ตั้งแต่ปี 2544 เป็นต้นไปก็จะออกแต่มาตรฐาน การรายงานทางการเงิน กลับมาที่สภาวิชาชีพบัญชีนะครับสภาวิชาชีพบัญชีก็ใช้แนวคิดดังกล่าว